นะคะก็ทำการ ประกวดไปเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะเรียนเชิญเตรียมเลยนะคะรางวัลที่สามนะคะขออนุญาตประกาศรางวัลที่สามนะคะเพลงหมอ ใครร้องเพลงหมอเอ่ย หมายเลขสิบเอ็ดค่ะคุณยุพาพิน สอนเจริญเชิญนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดเพลงหมอได้ที่สามค่ะ อ่ามาด้านหน้าเลยค่ะอ่าเดี๋ยวให้เรียบร้อยนิดนึงจะได้บันทึกภาพไปต้องขอขอบพระคุณ MRI ประชาชื่นนะคะ แล้วก็ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งโดยท่านสำเนารัศมิทัศน์ได้ร่วมกันจัดประกวดเพลงสร้างสรรค์สังคมนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ ใช่
ครับ
เจ็ด เจ็ดหรือแปดไม่รู้เนี่ยเรามาอยากชุบกัน <laughs> ค่ะก็ยินดีกับรางวัลที่สามนะคะหนึ่งหมื่นบาทปรบมือค่ะท่านขาเนาะปรบมืออ่ะหนึ่งพันบาทตายแล้ว
รูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคโอเคนะยังมีสิทธิ์มาประกวดอีกนะคะขอบคุณนะคะอ่ายินดีด้วยนะคะต่อไปรางวัลที่สอง เอ๊ะ สิ่งที่ต้องอายอุ้ยวันนี้หลายคนเนาะสิ่งที่ต้องอายหมายเลขสิบสามค่ะคุณสมเจตโต๊ะทองค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะสิ่งที่ต้องอายเชิญค่ะ
ไม่ต้องไปรัก ที่ใคร ว่า พับเงิน ด้วยเส้นทางเดิน
แล้วก็รับรางวัลสองพันบาทกลับบ้านนะคะ
เรามีศักดิ์ศรียึดมั่น
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
สิ่งที่ต้อง คือใจโลภโมโทสัน
เชิญได้เลยค่ะ
รับราชการ
นะครับหนึ่ง
ขอบพระคุณ
แต่
สองสาม
มากเลยค่ะทุกท่านที่ปรบมือให้เกียรติกันนะคะ
คอร์รัปชันโกงกิน
ค่ะ
หนึ่งสอง
ต่อไปโอ้อันนี้ท่านที่หนึ่งเนาะเพลงอะไรเอ่ย ไม่บอก เพลงอ๋อมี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 รางวัลที่หนึ่งร่วมใจให้โรคเย็น ใครเอ่ยหมายเลขแปดค่ะคุณจิมมี่อ่อนแสง หมายเลขแปดค่ะ
มีใครสงสัยหรือเปล่า
ร่วมใจให้โรคเย็นค่ะเชิญนะคะ
โลกเราทำไมร้อนขึ้น
นะ
ที่เคยชื่อว่าชุ่มชื้นเริ่มเป็นพื้นที่แห้งแล้
แหมแม่มีเสียงเชียร์ด้วย แต่ละบทเพลงท่านคงฟังแล้วนะคะแต่ละบทเพลงนี้แต่งเพื่อสังคมจริงๆนะคะ
ง พายุร้อนฝนน้ำกรด ปรากฏตัวมากมายหลายแห่ง
เชิญค่ะเชิญรับรางวัลเลยอ่าโอเคนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่หนึ่งนี่ก็ไปฝึกซ้อมนะคะ เดี๋ยวครบรอบปีแล้วมาชิงหนึ่งหมื่นบาทกันนะคะ จะเป็นครั้งที่
เก้านะ
เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ วันที่สิบห้ากรกฎาคม
ครั้งที่เก้าวันเสาร์ที่สิบห้า
เสาร์ที่สิบห้ากรกฎาคมมาพบกันใหม่นะคะไปฝึกดูหนึ่งเดือนนะ
กรกฎาคม มาพบกันใหม่ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ
ต้องขอขอบคุณ
ขอให้ความรักความสุขความเมตตาความปรารถนาดีจงมีแด่ทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่ต้องอายคือการนอกใจแผ่นดิน เป็นพวกกังชิน รุมกินภาษีประชาชน หยุดคอร์รัปชัน ให้ลูกให้หลานเชิดชู ความดีคุณปู่ ผู้มีสำนึกเข้มข้น ใช้ความเพียงพอ ต่อกรกับแรงสินบน บ้านเมืองหลุดพ้น จากคนปล้นชาติทั้งปวง ไม่ต้องไปอาย